ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถุงน้ำที่รังไข่มันแตกอีกอ่ะก็ต้องไปผ่าตัดแล้วมันคุ้มเสียไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แก้มบุ๋มนะคะ อัปเดตอาการปวดท้องจากถุงชีสและภาวะเลือดจางนะคะ หลังจากหมอเนี่ยสั่งพักยาวอันตราย สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตอาการป่วยของแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยกันนะคะ หลังจากได้ออกจากโรงพยาบาลในเย็นวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมากันนะคะ หลังจากที่แก้มบุ๋มนะคะ ชีสแตกเฉียดตาย และได้รับการผ่าตัดมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่แก้มบุ๋มกับหวานใจหนุ่มพีทกันตพร ได้เข้าร่วมกิจกรรม สองพันยี่สิบสาม Walk and Run for Down Syndrome หรือว่าเดินวิ่งไปกับเราเพื่อเด็กกลุ่มอาการดาว และแฟนหนุ่มพีทกันตพรนะคะ ก็ได้ส่งตัวแก้มบุ๋มเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ตั้งแต่คืนวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา โดยคุณหมอนะคะ ให้นอนพักรักษาตัวเนื่องจากอาการปวดถุงชีสโดยมีพี่พีทนะคะ หวานใจคอยเฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่างกาย และอัปเดตล่าสุดวันนี้นะคะ แก้มบุ๋มเนี่ยก็ได้มาไลฟ์ผ่านช่องทางแก้มบุ๋ม Channel นะคะ ของอาการปวดท้องจากถุงชีสนะคะ และภาวะเลือดจาง หลังจากที่คุณหมอนะคะ สั่งให้พักยาวเนื่องจากว่าเคยผ่าตัดถุงชีสมาแล้วหนึ่งครั้ง และเรานะคะไปติดตามอาการสาวแก้มบุ๋มกันค่ะ
แล้วหมอก็เลยบอกว่า
ยอดสี่เก้าห้าหกสอง
พักเถอะเพราะว่าถ้ามันแตกอีกอะ ถ้าสมมติว่าถุงน้ำที่รังไข่มันแตกอีกอะก็ต้องไปผ่าตัดแล้วมันคุ้มเสียไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะแล้วเขาก็บอกอีกว่าสมมติว่ามันไม่แตกแต่ถุงน้ำมันเป่งมากมันเป่งจนเราปวดท้องขนาดเนี้ยมันเจ็บเป่งจนเราแบบแก๊สในกระเพาะจนเราปวดท้องอะจนเรารู้สึกว่าบางทีเราเดินตัวงออย่างเงี้ยอันนี้มันดีเพราะมันได้ยามันก็กินยาถ้าสมมติว่าเราบิดแล้วถุงน้ำอ่ะเวลาเราขยับตัวถุงน้ำมันก็กลิ้งไปตามตัวเราอยู่ในในเนี้ยในร่างกายใช่ไหมถ้ามันบิดแล้วมันมันล็อกไว้แล้วมันไม่คลายอ่ะแล้วเลือดมันไม่เดินอ่ะมันอาจจะทำให้เราเสียรังไข่ข้างนึงไปเลยก็ได้นึกออกไหม ช่างหมอเขาก็เลยบอกว่าพักค่ะ ควรพักซึ่งเขาก็เขียนมาในใบแล้วแหละว่าสมควรพักเจ็ดวันก็คือให้พักเจ็ดวันจนถึงวันที่สิบเก้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม ฉันก็เลยพยายามแบบทำแล้วด้วยเราเป็นคนนิสัยที่ทำอะไรว่องไวรวดเร็วเนาะแล้วก็ หมอเขาก็เลยยิ่งกำชับเยอะแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องรังไข่ที่เอไม่ใช่เรื่องซีสต์ถุงน้ำอย่างเดียวที่มันเกิดขึ้น คือถุงน้ำอ่ะพอถึงรอบเดือนมาถ้ามันยุบแล้วมันก็จะหายไปแต่ถ้ามันไม่ยุบอะค่อยมาใส่หายอีกทีนึงว่ามันจะเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเปล่าเนาะ แล้วมันเป็นข้างเดิมกับที่พังไปนึกออกไหม ที่แบบที่โดนไปอ่ะก็คือรังไข่ข้างหนึ่งอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ข้างหนึ่งอ่ะเหลืออยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวทิ้งไว้เหรอ แต่ไม่พังหรอก
รอบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าก็ก็แค่แค่รอว่ามันจะเป็นยังไงเสร็จ มันก็ยังไม่หมด คือมันมีปัญหาเรื่องเลือดต่อว่าเราด้วยความที่เราอ่ะเลือด
ไปเหรอ ไปหรือเปล่า เอาเรื่องคนอื่นไปอ่ะ
เราเลือดจางเนาะเราเลือดจาง
มักแต่งอ่ะ
ตอนปกติอ่ะมันต้องเลือดประมาณสามสามสามหกมั้งต้องเลือดอยู่ประมาณสามหกเลยอย่างเงี้ยเราซีดอยู่นิดนึงประมาณสามสี่สาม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 สี่อะไรเงี้ยแล้ววันที่เข้าโรงพยาบาลไปอ่ะพ่อบอกว่าพี่เก่งหนูหน้ามืดมากเลยแต่ด้วยความที่เราเป็นคนค่อนข้างถึกเราก็จะบอกว่าหน้ามืดพี่เก่งก็จะบอกว่าหาอะไรหวานๆกินแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นจากที่ว่าเลือดเรามันมันจางเนาะ มันนี่ขนาดฉันกินข้าวแบบจอยๆมากนึกออกปะเลือดฉันยังจางขนาดเนี้ย เออมันจางแล้วก็ ไปตรวจตอนวันวันที่เข้าไปตอนแรกเลยอะเหลือยี่ยี่ เหลือ
ไม่ถึงสามสิบอ่ะ
ไม่ถึงสามสิบ แล้วก็อ๋อประมาณยี่สิบเก้ามัน ความเข้มข้นของเลือดมันเหลืออยู่แค่ยี่สิบเก้า แล้วก็ พอตอนที่หมอตรวจอีกรอบนึงอ่ะมันเหลือยี่สิบแปดพอเหลือยี่สิบแปดหมอก็เลยบอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะในการที่เรื่องความเข้มข้นเลือดเรามันหายไปเรื่อยๆขนาดเนี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเลือดฉันนะคงที่อ่ะความเข้มข้นของเลือดคงที่อยู่ที่สามสิบเอ็ด เท่ากับผ่านมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่ไปตรวจมาล่าสุดอะคือสามสิบสี่เลือดมันหายไป สามเปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้นมันหายไป สามเปอร์เซ็นต์ หมอบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเท่ากับอะไร มันเท่ากับ ถุงเลือดที่เขาให้สภากาชาดอะหนึ่งถุง ที่มันหายไปจากร่างกายนึกออกไหมความเข้มข้นอะ อืม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น หมอเขาก็เลยกลัวแล้วเขาก็ให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเกิดเหตุแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะลำบากอะไรเงี้ยประมาณ
พี่แก้มบุ๋มนะคะ มีกำลังใจจากพี่พีทดูแลไม่ห่างไกลแบบนี้ก็คงจะหายเร็วนะคะ เพราะว่ามีกำลังใจดี ท้ายนี้นะคะก็ส่งกำลังใจให้พี่แก้มบุ๋มนะคะ หายไวๆ หายเร็วๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง กลับมาทำงานได้ปกตินะคะ แฟนคลับแล้วก็แฟนด้อมแก้มพีทเนี่ยคอยส่งกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ